รอบนอกกรุงเทพมหานคร จังหวัดสระบุรีนับเป็นจังหวัดสำคัญที่เป็นทั้งแหล่งประกอบอุตสาหรักษ์ เกียงหารานนท์ ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี และกล่าวเปิดประชุมสัมมนารับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่ง โครงการทางพิเศษสายฉลองรัชนครนายกสระบุรีในวันนี้ เข้าสู่จังหวัดสระบุรี ผ่านอำเภอวิหารแดง และเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ซึ่งปัจจุบันเส้นทางดังกล่าวมีสภาพการจราจรตลอดแนวเส้นทาง นอกจากนั้น เส้นทางดังกล่าวยังมีปริมาณรถบรรทุกขนาดใหญ่เป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดเพื่อรองรับความต้องการเดินทางและขนส่งสินค้าดังกล่าว จึงได้วางแผนการต่อขยายโครงข่ายทาง โดยได้ทำการว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา คือบริษัท Index International Group จำกัด บริษัทโชติจินดาโฮเทลคอนซัลแทนท์จำกัด บริษัท Vice Project ใจ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญรองผู้ว่าการการทางพิเศษแห่ง
มาร่วมการสัมมนารับฟังความคิดเห็น ของประชาชนครั้งที่หนึ่งงานศึกษาความเหมาะสมด้านวิศวกรเศรษฐกิจการเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการทางพิเศษฉลองรัชโดยมีจุดเริ่มต้นที่จุดเชื่อมต่อทางพิเศษฉลองรัชที่ด่านจตุโชค และไปสิ้นสุดบริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองถนนมิตรภาพในเขตอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เพื่อเพิ่มศักยภาพของระบบทางพิเศษ ช่วยบรรเทาการจราจรติดขัดใน
ในการเดินทางและขนส่งสินค้า ระหว่างกรุงเทพมหานครกับภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีกทั้งเป็นการพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานี จังหวัดนครนายกอำนวยความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง และขนส่งสินค้า ระหว่างกรุงเทพมหานคร ถึงจังหวัดสระบุรี และภูมิภาค หากโครงการดำเนินการแล้วเสร็จ คาดว่าจะช่วยบรรเทาปัญหาสายฉลองรัช นครนายก สระบุรี ตามรายละเอียดที่คณะกรรมการการนโยบาย การให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการ กรุงเทพมหานคร ด้านตะวันออก หรือถนนกาญจนาภิเษก แนวสายทางจะไปทางทิศตะวันออก ตัดผ่านถนนหทัยราษฎร์ ถนนนิมิตรใหม่
จะผ่านก็จะประกอบด้วยอำเภอวิหารแดงนะครับอำเภอแก่งคอย แล้วก็อำเภอเมืองสระบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ